สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผม สำหรับนานาที่ชื่นชอบตกปลา ด้วยกบไม้นะครับนี่ครับเป็นงานปลาช่อน ปลาชะโดนะครับบ้านเราเนี่ยครับ ตามบ่อตามหนองคลองบึงได้หมดนะครับอ่างเก็บน้ำเขื่อน ได้หมดนะครับผม ก็วันนี้จะเป็นบอดี้กบส่าย ที่ลูกค้าท่านหนึ่ง สั่งให้ผมผลิตเนี่ย สามร้อยตัว แล้วก็แถมไปให้อีกสิบตัว นี่ครับคุ้มๆกันไปเลย มีราคาส่งราคาปลีกมีหมดนะครับปลีกส่ง จัดให้ได้หมดนะครับผม ก็นี่ครับ ตัวไม้ตัวบอดี้ที่เราได้ทำก็จะเป็น ไม้ตีนเป็ด ไม้โมก ไม้กระท้อน ไม้สักนะฮะ นี่ครับ อันนี้ที่สีเข้มๆคือผมลงกาวร้อนไว้นะครับ กาวร้อนขัดเรียบอีกรอบหนึ่งนะลงทั้งตัวนะครับชุบทั้งตัว เพื่อความแข็งแรงทนทานนะครับ นี่ครับ นี่ดูสีผิวดูเนื้อไม้ครับ ขัดเรียบให้เรียบร้อยครับนี่ ของหน้านี่ครับ วางลวดแนวนอนนะครับพอดี นะเขาจะเอาไปใส่ สปินลิง ครับใส่ชุดเบ็ดสปินลิง นี่ครับ ใส่ง่ายครับ ชุดเบ็ดสปินลิงประกอบง่ายครับใส่ง่ายประกอบง่ายแต่ถ้า จะให้เราวางลวด แนวตรงอย่างนี้ เราก็วางให้ได้นะครับนี่นี่ประมาณนี้ นี่ฮะถ้าวางลวดแนวตรงจะประมาณนี้ ด้านนี้ นี่ครับ แนวนอนใส่สปินลิง แล้วแต่ นานาที่สั่งนะฮะ จัดให้ได้หมดนะครับผม นี่ครับ ตัวลวดก็เหมือนเดิมครับขนาดหนึ่งมิล นี่ครับขนาดหนึ่งมิล แข็งแรงทนทานครับ นี่ กล้องก็ไม่โฟกัสเลย นี่ครับลงกาวร้อนขัดเรียบ นี่ครับ เป็นงานสี่เซนนะครับผม ก็ มีประมาณนี้ครับ สามร้อย นะท่านใดสนใจก็ลองทักสอบถามกัน เข้ามาคุยได้นะครับผม มีราคาส่งไหม มี หนึ่งตัวผมก็ส่งนะครับหนึ่งตัว จะกี่ตัวก็ส่งครับ นี่ครับ ลองทักเข้ามาสอบถามได้ครับ Facebook หนุ่มฟิชชิ่งนะครับผม ทักกันมาสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ไม่ว่านะครับ ลองทักกันเข้ามาคุยได้นะครับผม เผื่อนานาท่านใดสนใจ อยากทำเป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับ ปรึกษาได้นะครับผม หรือว่าแบบ จะให้ผมพ่นสีให้ ผมก็รับนะครับ ผมรับทำหมดเลย เอาแบบพร้อมใช้งาน พอไปถึงนะใส่แพ็กเกจของน้าอย่างนี้ ผมก็ทำให้ได้เหมือนกันนะครับ จัดให้ได้หมดนะครับ สีลายก็ เลือกกันได้นะครับผมทักมาสอบถามได้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะดู น้ำหนักนะครับไปเดี๋ยวผมจะถ่ายน้ำหนักให้ดูว่ากี่กรัม นี่นะครับผม จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสี่ กรัมนะครับ นี่ครับ โอเค <coughs> ใต้ท้องจะไม่ได้ถ่วงตะกั่วนะครับเพื่อ เหมือนที่ผมบอกทุกคลิปครับทำไมผมไม่ ไม่ถ่วงตัว body นานาหลายท่านเขาก็ สอบถามผม inbox เข้ามาอยู่ ทำไมน้าไม่ ถ่วงตัว body ด้วย เพราะว่า ผมไม่ไม่ค่อยถ่วงเพราะว่ามันไม่ มันจะแบบว่ามัน มันจะไม่พิ้วอ่ะมันยังไงอ่ะ มันไม่ฟรีสไตล์ของตัวเหยื่อครับ นี่ฮะ ถ้ากบส่ายนี่ผมไม่ค่อยถ่วงเลย เพราะว่ามันจะได้แบบออกออก action ได้เต็มที่อะครับ นี่ฮะ ถึงจะไม่ไม่ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะตัว body ไม่หนักเท่าไหร่ แต่ก็ ก็ตีไกลพอสมควรนะครับเพราะว่าเราจะมาถ่วงตรงตัวเบ็ด แล้วเวลา ตัว body ออก action อ่ะ มันจะออก ได้สวยกว่านะครับเท่าที่ผม เท่าเท่าที่ความคิดผมนะที่ผมลองดู หลายๆครั้ง ผมก็ว่ามัน action มันออกมาสวย ก็แล้วแต่มุมมองของนานานะครับผม หรือว่านานาท่านใด มีมุมมองที่แตกต่างกันก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม ผมจะเอาไป ปรับปรุงแก้ไข นะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีความคิดเห็นแตกต่างกันก็ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับผม ผมจะได้เอาไปแก้ไขปรับปรุง ตรงไหนดีไม่ดีก็ ฝากนานาด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์กันเข้ามา แล้วก็ ขอขอบคุณที่ รับชมรับฟังนะครับผม ที่สำคัญเลยก็ ขอบคุณนานา ทุกท่านนะครับที่ ติดตาม ผมมาตลอดนะครับ นี่นะครับผม ส่วนนานาท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชม ก็ฝาก ติดตามกันด้วยนะครับผม เลื่อนลงไปดูหลายๆคลิปนะครับผมลงไว้ หลายคลิปนะครับเพื่อให้เป็น แนวทาง นี่ฮะ เผื่อมีแบบว่า อยาก ทำกบโดดกบส่ายกระดีใบพัด อยากเป็นเจ้าของแบรนด์เล็กๆใหญ่ๆผมก็จัดให้ได้หมดนะครับ ร้านค้าร้านอุปกรณ์ผมก็มีราคาส่งให้นะครับผม นี่นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ ฝากตัวบอดี้ตัวใหม่ของผมด้วยนะครับผมขนาดสี่เซนนะครับ ปากจะเว้านะครับนี่ นี่ครับสายปากเว้าครับ นี่ครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่มา รับชมรับฟังนะครับผม ก็อย่าลืม กดติดตาม ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมที่สำคัญที่สุดนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมเพื่อผมจะได้ไป เก็บเกี่ยวความรู้อันไหนที่ผมไม่รู้หรือว่าที่นานารู้ ก็ แบ่งปัน ความคิดเห็นความแตกต่างความรู้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ